สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สองนะครับที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยแกะกล่องไปแล้วสำหรับเจ้า bryton Rider ห้าสามศูนย์ นะฮะในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเอ่อตัวเครื่องนะครับรวมถึงเมนูต่างๆนะฮะให้ชมกันก่อนสำหรับเจ้าตัว bryton Rider ห้าสามศูนย์ ตัวนี้ครับก็จะพิเศษกว่ารุ่นน้องๆของมันนะครับก็คือจะมีปุ่มมาเพิ่มมามากขึ้นจากปกติเนี่ยถ้ารุ่นเล็กเนี่ยครับเขาก็จะมีแค่สามปุ่มด้านล่าง แต่ว่าพอเป็นห้าสามศูนย์เนี่ยเขาจะมีปุ่มขวาหนึ่งปุ่มนะครับปุ่มซ้ายสองปุ่มแล้วก็ปุ่มล่างอีกสองปุ่มเพิ่มมาเป็นห้าปุ่มนะครับผมก็ทำให้การใช้งานนี่ น่าจะสะดวกขึ้นกว่าเดิมนะฮะจากแค่สามปุ่มก็ทำให้เหมาะกับเจ้าตัวที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง โอเคครับปุ่มขวานะครับกดเปิดนะครับเราก็จะเจอกับทางด้านของโลโก้ bryton นะครับแล้วก็เมนูหน้าแรกเลยก็คือ เลือกภาษาครับโดยการปุ่มด้านด้านซ้ายนี่ครับจะเอ่อเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะทำให้สะดวกมากขึ้นนะฮะอย่างนี้อ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ โอเคครับในนี้เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะฮะก็ทำให้ตอนนี้เราต้องเลือกภาษาอังกฤษไปก่อนนะฮะปุ่มนี้นะครับปุ่มล่างขวานี่จะเป็นปุ่มโอเคนะฮะโอเคแล้วกดตกลงไปแล้วก็เลือกเมนูให้เป็น yes ทีนี้หน้าต่อมาครับมันก็จะให้เราเลือกในส่วนของ อ่าค่ากิโลเมตรและน้ำหนักนะครับว่าจะเลือกเป็นกิโลหรือเป็นไมล์หรือว่าเป็นกิโลกรัมหรือว่าเป็นปอนด์นะครับ โอเคครับเมื่อเสร็จแล้วมันก็จะพาเราเข้าสู่ตัวหน้าเมนูหลักของตัว bryton นะครับก็จะโผล่มาเจอหน้าแรกเป็น หน้า เอ่อ interface ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหน้าปกติที่เราใช้ดูกันนะครับในการ ปั่นแต่ละครั้งนะครับผมสำหรับเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีมาให้แค่สี่จอนะก็คือมีสี่ช่องนั่นเองนะครับเราสามารถปรับเซตได้ถึงสิบสองช่องนะสำหรับตัวนี้ โอเคครับเราก็มาดูกันว่าอ่ะถ้าเรากดปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงนะครับจะเป็นการเปลี่ยนหน้าเพจ ที่ที่มันตั้งไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ครับนี่เห็นไหม จะเป็นการเปลี่ยนหน้าเพจนะครับโอเคถ้ากดปุ่มทางขวานะครับก็จะทำให้เปิดไฟ นะฮะเปิดไฟทางขวานะครับ เรื่องของไฟเดี๋ยวมันมีการ setting setup ได้อีกนะครับก็ อันนี้เป็นค่าพื้นฐานที่เมื่อเราได้เครื่องมาแรกเริ่มนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับเป็นทางด้านปุ่มสองปุ่มล่างนะครับถ้าเรากดปุ่มโอเคด้านขวานะครับ มันจะเริ่มทำการสตาร์ทก็คือ เราเริ่มปั่นนะครับมันก็จะเวลาก็จะเดินนะครับ trip time ก็จะเดินแล้วก็ จี พี เอส ก็จะค้นหาตัวเองนะครับผมโอเคถ้าเรากดอีกทีนึงอ่ะจะเป็นการ save ว่าเป็นหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ปั่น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 ไปนะครับ กดอีกทีนึง อ่ะ มันก็จะเก็บค่าว่าเมื่อกี้เป็นรอบที่สองนะครับ แล้วก็มีบอกว่าเป็นค่าอะไร เมื่อเราต้องการจะหยุดนะครับ ปุ่มนี้ ซ้ายล่างนะครับ กดอีกทีนึง อ่ะ โอเค มันก็จะ มันก็จะเข้าสู่โหมด stop นะครับ หน้าจอนี้ก็จะหยุดนะฮะ เสร็จแล้วก็เราไปดูการเมนูด้านในกันดีกว่านะฮะ อันนี้พูดถึงเรื่องของการใช้งานในส่วนของหน้าแรกไปแล้วนะครับ เมนูด้านในนะครับ โดยการกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ มันก็จะพาเราเข้าไปที่เมนูหลักๆของเครื่องนะครับผม ซึ่งเมนูแรกคือ Cycling Cycling ก็คือการกดกลับไปที่หน้าแรกนั่นเองนะฮะ โอเคครับ อันที่สองนะครับที่เราเจอคือ Train and Test ก็คืออารมณ์ประมาณว่าไว้สำหรับเราวางแผนรวมถึงฝึกซ้อมนะครับผมนี่ฮะมันก็จะมี to plan มีการวางแผนการซ้อมแบบปกติ หรือว่าเป็น interval อะไรเงี้ยครับตัวเครื่องมันก็จะ gen เขาเรียกว่าอะไรจะช่วยช่วยในการคำนวณให้เรานะครับผม My My Workout มี bryton Trace นะครับ พวกนี้นี่เป็นดาวน์โหลดมาใส่นะฮะดาวน์โหลดมาใส่ได้นะครับ อันที่ สาม ครับเป็น follow track นะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ My ตัวนี้เช่นเดียวกัน follow track คือระบบการที่เราปั่นไปตามเส้นทางนะฮะที่เราโหลดมา ซึ่งส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือสายที่ปั่น Audax กันนั่นเองนะครับผมก็คือเขาจะมีแผนที่มาให้โหลดนะครับ เป็นไฟล์พวก จี เอ็กซ์ พี ไฟล์ .fit อะไรเงี้ย เราสามารถโหลดเข้ามาในเครื่องนี้แล้วก็เอามา follow track ได้นะครับผมเหมาะมากสำหรับสาย Audax นะครับ อันที่ สอง อันที่ สี่ ขออภัยครับ อันที่ สี่ นะครับเป็น view history นะครับ ก็คือดูว่า อ่ะมีการปั่นมาแล้วหรือยังนะครับตะกี้ที่เรากดกันไว้นะฮะสองสามรอบนะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว เราก็เข้าไปดู history ได้ อันนี้ก็มีการโหลดนิดหน่อยนะครับ ดู summary นะฮะว่าสรุปแล้วมีอะไรอะไรบ้างนะครับ ความเร็วอะไรยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นมาโชว์บอกนะครับ detail อ่าว่า trip time กี่นาที ride time กี่นาทีนะครับ trip time คือเวลาที่มันเดินตลอดเวลานะครับ ก็คือว่า ต่อให้เราหยุดปั่นมันก็จะเดิน เพราะว่ามันคือเวลาทั้งหมดของทริปเรานะครับ แต่ ride time เนี่ยจะเป็นเวลาที่ปั่น ถ้าสมมุติหยุดมันก็หยุด อ่า เข้าใจใช่ไหมโอเคครับ แล้วก็มีพวก speed altitude แล้วแต่เราตั้งค่านะครับผมสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะครับเป็นรอบนะฮะก็ตะกี้เรามีกด หนึ่ง รอบ สอง รอบนะครับ มันก็จะเซฟเก็บไว้แล้วก็มันสามารถดูได้นะครับ ต่อไปก็เป็นการ analyze altitude อ่า เป็นการมีมันจะเป็นกราฟบอกนะครับ ถ้าเราปั่นเนี่ยมันจะเป็นกราฟบอกว่า altitude เนี่ยมันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น create track ก็คือเส้นที่เราปั่นตะเกียนะครับ เราสามารถตั้งชื่อแล้วก็ create track มันออกมาได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็น่าจะเอากลับมาใช้ในส่วนของ follow track ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ต่อไปครับเป็นทางด้านของ setting อ่า การ setting นี่ก็จะมีย่อยอีกหลายเมนูนะครับ อ่าเรามาเริ่มด้วยที่เมนูแรกของ setting แล้วกันนะครับ เป็น exercise exercise เมื่อกดเข้าไปนะครับ จะเป็นอันแรกเนี่ยจะเป็น data page Data Page เนี่ยจะเป็นส่วนของการตั้งค่าหน้าจอนะครับ อันนี้ตั้ง auto อยู่นะครับ เราก็จะปล่อยให้มันทำงานไป auto ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าคนที่อยากดูข้อมูลที่เยอะๆนะครับ ก็จะตั้งมาที่ manual นะครับ รวมถึงลงมาที่ Data Page เมนูที่สองนะครับ แล้วมันจะมีให้เราทั้งหมด ห้า Data ซึ่งตอนนี้มันเปิดอยู่แค่ สาม นะฮะ ถ้าเราอยากจะเปิดอันที่สี่อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดอันที่สี่นะครับ กดเข้าไปปั๊บ มันจะมีให้เราเลือกก่อนเลย Data Field Data Field คืออะไร Data Field เนี่ยคือเลือกนะครับว่าจะเอากี่ช่องในหนึ่งหน้า สมมุติผมเอาเต็มเลย สิบสอง ช่องนะครับ กดเข้าไปก็จะมีหน้าจอให้เราดูว่า อ่า เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าแต่ละช่องเนี่ยเราจะเซตค่าอะไรนะครับ ซึ่งค่าที่เซตเนี่ยมีเยอะมากนะครับ อ่ะ สมมุติผมลองเซตล่างขวาเนี่ยฮะ ค่าที่เซต อ่ะ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ค่าที่เซตเนี่ยก็จะ โอ้โห มีบาร์นะครับเนี่ย ให้เราเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับ ถือว่าเป็นละเอียดมากนะครับ มีหลายอันมากเนี่ยฮะ ดูจากไอแถบทางขวานะฮะ โอเค ถ้าสมมุติเราเลือกได้แล้วเรากดปากเข้าไป เสร็จเรากดมา อ่าตะกี้มี Data Page สี่ออกมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยกลับกลับมาดูกันว่าเมื่อเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ต่อมาเป็น ยู ยู ไอ ดี ยู ยู ไอ ดี ของทางด้าน bryton เนี่ยเขาก็จะเป็นไว้สำหรับใช้กับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ไว้สแกนตัว คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียนนะครับกับตัว bryton App นะฮะ เราโอเคไปแล้วก็ปิด General ครับ General ก็จะมีระบบข้างในของมันอีกเป็นพวก System นะฮะ System ก็คือนี่มี Backlight มีเปิดปิดไฟนะครับ มีเสียงโทนเสียงเป็นยังไง มีการตั้งเวลา มีภาษา แล้วก็มีการตั้งหน้าจอแบบ Contrast การดูยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเมนูของ จี พี เอส ครับ จี พี เอส ก็จะมี Full Power กับ Off ไปเลยนะฮะ จะไม่มีแบ่งย่อยอะไร โอเคครับ ต่อมาเป็น Bluetooth Bluetooth เนี่ยเด่นมากๆก็คือไว้เชื่อมต่อกับทางด้านของโทรศัพท์นะฮะ เมื่อเรา enable แล้ว สมมุติเรา enable เรากด on นะครับ มันก็จะมีเมนู pairing โผล่ขึ้นมา เรากด pairing ปั๊บ มันก็จะเชื่อมหาให้เชื่อมหากับตัวโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราเชื่อมหาแล้วก็เราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันบนมือถือได้เหมือนกันนะครับ แอป bryton ตัวนี้เป็นเข็มทิศนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการคำนวณทางด้านของเข็มทิศของระบบมันนะครับ ต่อมานะครับเป็น Auto Scroll นี่น่าจะเป็นการเลื่อนแบบอัตโนมัติ อย่างเช่นเรากดเลื่อนเนี่ยมันก็จะเลื่อนปาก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 เรียงลงมาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ file saving ให้เปิด ถ้าเปิด on ไว้เนี่ยมันก็จะทำการเก็บค่าไว้ในเครื่องตลอดเวลา แล้วก็ Memory นี่ก็จะบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเมมเต็มหรือยัง แล้วก็ Data Reset เป็นการ reset ค่าคืนค่าเดิมนะค่าคืนค่ากลับโรงงานนะครับผม ตะกี้เป็น general ไปแล้วใช่ไหมครบไปแล้ว ต่อมาเป็นทางด้านของเซนเซอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นโหมดที่ไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับเซนเซอร์ต่างๆนะ heart rate เวลาเราเชื่อมเราก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เรากด more เราก็ rescan นะครับ เวลาเจอ มันก็จะเข้าไปสู่โหมดตั้งค่าของเซนเซอร์อีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อมาเป็นทางด้านของ altitude altitude นี่สามารถตั้งค่าได้ว่ากี่เมตร กี่เมตร กี่เมตร อย่างนี้ครับ เป็น location นะฮะ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ Profile เป็น user profile กับ bike profile นะครับ มีไว้สำหรับการ เก็บค่าของผู้ปั่นกับรถที่ปั่นนะครับ อันนี้เป็น ตะกี้มัน input correct คือมันจะขึ้นมาเป็นปกติครับ แล้วเราก็เข้ามาในหน้าของการ set up ว่าสูงเท่าไหร่ เพศอะไรนะฮะ เกิดวันไหน max heart rate เท่าไหร่ low heart rate เท่าไหร่เอ่อ power output อะไรพวกนี้เท่าไหร่ map เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เป็นข้อมูลแต่ละคน bike profile ก็เช่นเดียวกันนะฮะ คันที่หนึ่ง คันที่สอง คันที่หนึ่งเป็นยังไงอ้าว speed source นะครับ speed source นี่คือพวกตัวเซนเซอร์ speed นะครับว่า ต้องการใช้เซนเซอร์แบบไหนก่อนนะครับนะเลือกได้ว่า อันแรกเราให้ใช้เป็น จี พี เอส ถ้าสัญญาณ จี พี เอส ไม่มี ให้เปลี่ยนไปใช้เป็น Speed Cadence แทน ถ้าไม่ได้เชื่อม Speed Cadence ให้เปลี่ยนไปใช้ Speed แทน อ่า ก็จะเป็นการตั้ง priority นะครับ แล้วก็ตั้งน้ำหนัก ตั้งขนาดล้อนะครับ ในเมนูนี้ได้เลยนะฮะ เมนูต่อไปครับเป็นในเรื่องของ Network ก็คือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะฮะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ดู อย่างอันนี้ผมเจอ โอเค Wi-Fi ที่นี่ชื่อ Od-Od Bike นะครับ ผมก็กดเข้าไป อ่า แล้วผมก็ไปเข้าโอเค
อ่าเข้า password
เมื่อเราได้ password แล้วนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะฮะ จะเจอตัวอักษรถูก เครื่องหมายถูกนะครับ เครื่องหมาย Nike นั่นเองนะฮะ เราก็กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้สัญญาณ อ่า Wi-Fi เนี่ยมันเชื่อมกันนะครับ กับตัว อ่า เราเตอร์นะครับ โอเค เมื่อเชื่อมแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราก็กดออกมาได้เลยนะครับ ถือว่ามันเชื่อมแล้วนะฮะ ต่อมาเห็นไหมพอออกมาปุ๊บ เราเจอเลย Data Sync นะครับ Data Sync เนี่ยจะมีหน้าที่ไว้สำหรับการอัปเดตพวกข้อมูลต่างๆ เพื่อเข้าไปในเครื่องนะครับ รวมถึงพวก อัปเดต จี พี เอส อัปเดต Firmware อัปเดตพวก Track หรือว่า plan ต่างๆ ที่เราต้องการอัปเดตนะ ผมกดให้ดูนะครับ ก็จะนี่ฮะ Connect Wi-Fi ชื่อ Od-Od Bike นะครับ แล้วก็กำลังดาวน์โหลด จี พี เอส อัปเดตลงมานะฮะถ้าถ้ามันเจอการอัปเดตมันก็จะอัปเดตให้เรานะครับ แบบอัตโนมัติเลยทีเดียว อ่าตอนนี้กำลังอัปโหลด track หนึ่ง track นะครับ ขึ้นไปที่นี่เห็นไหมก็จะเจอว่ามีเจอทริปกี่ทริปเจอ track กี่ track นะครับ แล้วก็เฟิร์มแวร์อัปเดตเมื่อไหร่ยังไงนะครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับ การ sync กับ Wi-Fi นะครับ Data Sync นั่นเอง ต่อมานี่ก็ถือว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ไปดูหน้าแรกที่ตั้งไว้ตอนแรกนะครับ สิบสอง หน้าเนี่ยฮะเราก็เลื่อนดูตอนตะกี้อยู่เพจที่สี่นี่เพจที่สามเพจที่สี่ปั๊บเห็นไหมแล้วก็จะโชว์ค่าข้อมูลขึ้นมาว่าเราต้องการอะไรเราอยากดูอะไรนะครับ เราก็จะได้เห็นมันนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ยังยังไม่เชื่อมต่อพวกอุปกรณ์หรือว่าเชื่อมต่อกับแอปให้ดูนะครับ เป็นให้ดูพวกเมนูต่างๆก่อนละกันนะครับผมเพื่อจะ สำหรับคนที่นำไปใช้งานนะฮะจะได้เข้าใจว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่อนำไป ใช้งานได้นะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับเจ้า bryton Rider ห้าสามศูนย์ นะครับ ในการ แสดงให้ดูว่าการเข้ามาในเครื่องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเมนูเป็นยังไงนะครับ แต่ละเมนูคืออะไรมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับคนที่ต้องการตัดสินใจว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้หรือเปล่านะฮะมันทำได้ไหม นะครับผมซึ่งก็น่าจะพอช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับ วันนี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับที่ชอบหรือยังไงก็กด subscribe หรือว่ากดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้นะครับผมก็จะพยายามมาลงอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ